เก็บดอกผักติ้วจ้าพี่น้อง เก็บดอกผักติ้วจ้า เห็นไหม สวยๆเลยจ้า สวยเลย เก็บดอกผักติ้ว เป็นเงินทุกอย่างนะจ้า เป็นเงินทุกอย่าง ทำเกษตรเป็นเงินได้ทุกอย่าง เก็บ รูด มื้อวานนี่บ่ทันบานอยู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้บาน บานหมดต้นเลยจ้า บานหมดต้นเลย <laughs> กินบ่เบิดดอกจ้า กินบ่ทันพร้อมจ้าพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงจ้า ยามมื้อแลง <laughs> แต่ว่าก็ยังฮ้อนอยู่จ้าพี่น้อง ก็ยังฮ้อนๆอยู่ เก็บให้เบิดเลยจ้ามื้อนี้ เพราะว่าเขาบานเบิดแล้วจ้าพี่น้อง บานหมดแล้ว เนี่ย สวยๆจ้า สวยๆ มีอยู่สองต้นจ้าในสวน ผักเม็ก ผักติ้ว ผักโมง มีหมดจ้าอยู่สวนนี่ ผักเม็ก ผักติ้ว ผักโมง มีเบิดจ้า บ่ทันมีแต่ผักกระโดนจ้าพี่น้อง หาซื้อต้นบ่ทันได้ได้ ทันมีแต่ผักกระโดน อยากได้อยู่จ้า อยากได้มีหมดทุกอย่าง ผักที่เป็นธรรมชาติของเฮาคือเคยมีแต่กี้ ก็อยากให้มีหมดทุกอย่างจ้าพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นสั่งจ้าพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นสั่ง <laughs> บ่คู่กันจักเทื่อจ้า เพราะว่าเพิ่นออกมาระยะสั้นๆเนาะจ้าเนาะ เพิ่นออกมาสิออกมาระยะสั้นๆ ระยะมื้อสองมื้อเนาะจ้าพี่น้อง มันก็ปีละเทื่อเนาะจ้าเนาะ ปีละเทื่อ หากินยากจ้าพี่น้อง มันหากินยากเนาะจ้าเนาะ ปีละเทื่อหนึ่ง ลูกค้าเพิ่นสั่งก็สิเก็บไปให้เพิ่นจ้า ปีละเทื่อจ้าพี่น้อง ได้กินปีละเทื่อ นี่ดอกโลนหมดจ้าพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศจ้า <laughs> เพราะว่าสิบ่ได้เห็นอีกแล้วปีนี้เนาะจ้า ปีหน้าค่อยสิได้เห็นอีก <laughs> ภาพบรรยากาศการเก็บดอกผักติ้ว มีให้เก็บปีละเทื่อเนาะจ้า มีให้เก็บปีละเทื่อ ซากุระอีสาน ซากุระอีสานจ้า มีให้เก็บปีละเทื่อ เก็บภาพบรรยากาศไว้ถ้าเบิ่งจ้าพี่น้อง เก็บม่วนม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย หูดเอา หูดเอา <laughs> เก็บง่าย เก็บม่วนคัก มีให้เก็บปีละเทื่อ อึ๊บ มันสูงก็ขึ้นฟันลงจ้ะพี่น้อง ได้ขึ้นฟันลงไว้นำ เพราะว่าปีหน้าสิบ่ได้ขึ้นสูงกว่านี้ ฟันลง บัดนี้ก็สิกินใบเพิ่นเนาะจ้า บัดนี้ หมดดอกแล้วก็สิกินใบเพิ่นแล้วบัดนี้ เพิ่น ผักติ้วจ้ะ เก็บผักติ้ว